เอาพี่น้องสบายดี บรรยากาศแรงๆพี่น้องฝนกระสิตกนี่กลุ่มนี่จักมาแต่ใช้นี่มาหาคนนี่ ว่ามีเวียกว่าซั่น มีเวียกหยังเนี่ยนี่เว้าเบิ่ง
ขนม
<laughs> มาขอขนม ขอขนมเนี่ยขนมเบิดพอแห้งเลย
มาขอเงิน
ฮะ
มาขอเงิน
บ่บ่มีขนมเอาเงิน จะไปซื้อขนมมาบ่
เด้อ
ขนมเบิดขอเงินก็ได้ว่าซั่น คันซั่นแล้วคอยสิมีเกมให้พวกเจ้าเล่น คันผู้ใดตอบถือขอแชร์คำถามละห้าพันกีบ เล่นบ่
เล่นนะ
เล่น
เล่นเนาะ พวกเจ้าเคยเบิ่งบ่โทรศัพท์นี่
เฮ้ย
เด้อ
เคยเบิ่งบ่ TikTok
เฮ้ย
เออเบิ่งพี่น้อง เขามาขอขนมข่อยข่อยวิ่งขนมข่อยจะเอาเงินให้แต่ว่าตอบคำถามครับผู้ใดตอบถือข่อยใช้คำถามละห้าพัน คันพวกเจ้ามักเล่น TikTok พวกเจ้าต้องฮู้ดาว TikTok เนาะ แบบว่าเห็นขึ้นหน้าโทรศัพท์พวกเจ้าเรื่อยๆเนาะ ข่อยสิถ้วยข่อยสิบอกบุคลิกท่าทางว่าเฮ็ดแบบนี้แบบนี้แม่นผู้ใดคันไผตอบถือคำถามละห้าพัน เด้อข่อยสิถามเอ่อดาว TikTok ของไทยก่อนหรือว่ายูทูบเบอร์ไทยข่อยสิเฮ็ดท่าทางให้เบิ่งว่าเขาสิตอบถือบ่หรือบ่บ่ได้เตรียมของเขาดอกพี่น้องเบิ่งเด้อ เดี๋ยวตั้งกล้องดีๆก่อน เด้อพี่น้องมาเบิ่งกันว่าเขาสิตอบถึงหรือบ่ เบิ่งเด้อนี่เงินนี่เขาบ่ได้ตอบถึงเอาไปหรอกคำถามละห้าพัน เขาบ่ได้ตอบได้ยกมือขึ้นว่าข่อยขอตอบไปสิเด้อ เด้อ มันมีผู้หนึ่งใน TikTok หั่น หนวดเรายาวๆผมเรายาวๆ เราว่าผมอื้อๆเราก็ยินว่าไอ้ แล้วซื้อจะไหน ผมยาวๆคนคือคนอินเดียนี่หนวดยาวๆฮะ
ชื่อฟาด ฟาด
ซื้อผ่านโอ้ยผมแมน ตัวลูกเราซื้อลูกเราซื้อเควินนั่น แล้วว่าผมเป็นหมอครับผมเป็นหมอครับอะไรแล้วก็ ยินว่าอีกอ่าเอา ตอบได้บ่
บ่ได้
ไปตอบได้
ผมจะเบิ่งมาโทรศัพท์ฮะ
ไปตอบได้
โอ้มาที่ตอบได้ดิ ซื้อจะไหน
คือนิ่ง
ซื้อนิ่น ฮะซื้อนิ่นบ่ซื้อสุดแล้วซื้อไหน
สี่ชุด
ซื้อแล้วซื้อเบิดเลยเห็นซื้อซื้อจะไหนก็ ซื้อนิ่นบ่จะว่า
เออ
หมอสุนินบ่
เออ
โอ้พี่น้อง หมอนี่แน่นอนหลายตอบถึก ร้านเขาเองแต่ว่ามันตอบได้ดีแสดงว่ามันบังเบิ่งโทรศัพท์เอาไปห้าพัน อย่าเพิ่ง ถ้าจะตอบได้อีกจะการอีก
โอ้โห
บาเดี๋ยวก็สิถามอีกผู้ที่สองเอาให้ตอบได้ ผู้เล่าว่า เล่าเหตุท่าทางก็สวัสดีครับผม
แบก
ฮะ
แจ็คไมโครแจ็คไมโคร
บอก ฮะ
แจ็คไมโคร
อ่าแจ็คแบโพตอบได้
ค่อยๆเบิ่งคือกัน
โต้ห้องเพลงช้อนแกงอะไร
เออ เออ
อยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลอะไร
เออ
คือจะไหน
แจ็คไมโคร
ผู้ใดตอบก่อนหมู่บางอย่างนี่
มุน
แหมผมมุนได้อีกแล้วห้าพันผมมุนได้อีกแล้ว เรื่องกิ้งบริเตรียมก็มันตอบได้ลีนี่เอาห้าพัน มานี่คนที่ถามอีก เอาไผนอดีเนาะพี่น้องเนาะ เอาผู้ใดนอดี ผู้ใดเราเราซื้อในไหนผู้มักว่าว่า แก้วหันเราซื้อในไหนคนสูงๆดอกเราใส่แว่นใส่แว่นหัน พอเรา พอเราตาบอดดอก เล่ามากว่าแต่เรื่องฮีหันคนไทยหันซื้อจะไหนให้ตอบได้ โอ้หมอนี่ตอบได้หรอ
ได้
เจ้าเบิ่งดูบ่
เออมึงดู
ซื้อจะไหน
ไอซองดูยี่
<laughs> ซองดูฮีถือว่าซองดูฮีดีดังเด้อพี่น้อง เอาไปหนึ่งพันบาทเออห้าร้อยกีบเออห้าพันกีบ มานี้คนที่ถามอีกเด้อ ผู้เราอยู่ไทยเห็นเราเป็นคนเราเป็นตำรวจดอกหากแต่เรามีลายเต็มบนแคนนี่ เรามักเห็นรายการออกมาแต่ใช้อีกให้ตอบได้
ขอตอบได้
โอ้โหไหวขนาด ซื้อจะไหน
เจ้าในมือปราบ
โอ้จะหนีมือปราบพี่น้อง เอาไปอีกห้าพันเออ บ้านนี้คนที่ถาม ผู้ใดหูแน่ผู้ละซักไล่เต็มบดาหันแล้วบัดนี้ เราสิมากว่าว่ามาม่าสองห่อสองแห่แล้วแต่หันแล้วเราเอาแล้วเราเห็นนี่นี่ เราตีมวยบางอย่างนี่ปอดปอดละหวนให้ตอบได้ ฮะ ตอบได้บ่ ฮะ สีแดงก็ สีแดงก็จะว่า จะตอบได้บ่ ให้ตอบได้เอา
ไปตอบได้
ซื้อได้ไหน
ชื่อ
ซื้อจะไหน
ชื่อ
ซื้อจะไหนล่ะ
น้องถูก
ฮะ
น้องถูก
ลองถูก ยัง
มาลองถูก
ลองถูก เนื้อไหนลองถูก ตายมทูตบ่ฮะ
ตอบได้ ตาลงมาถูก
ตายมทูต <laughs> นี่นี่ หมอนี่ตอบได้ตายมทูตหมอดีว่า <laughs> เอาไป มานี่คนอีถาม
อยู่บนล่างนะเนาะ
ผู้เล่ามักกินตับดิบฮะไปใช้กับกินแต่ซอยจุซอยจุฮะ รายการเล่าสแต็กแดกตับเอาคนบอกซื้อก็ได้ ให้ตอบได้ ซื้อจะไหน
ลุงอีบนล่าง
ฮะ
ลุงอีบนล่าง
โอ้ ลุงอิดปงล่างมาว่ะ ถือว่าดั้งเด้อพอจะอิดอีกนี่เอาไปหาพัน บานี้หมอได้ตอบได้อีกผู้เรามักใส่หมวกอีเถิงฮะ เรามักว่าว่าได้การพี่น้องฮะ เราเวลาเรามาเรามักเห็นคลิปเลยดอกลบเลยดิให้ตอบได้เอา เอาให้ตอบได้ ซื้อจะไหน
ประธานทาง
ฮะ
ทางประธานทาง
ประธานห่างมาสั่น <laughs> เอาไป เออ ให้แน่ประธานไหนนี่เอ้ บานี้ โอเคคำถามต่อไปคนที่ถามมานี่ นักฮ้องในลาวนี่ไผดังกว่าหมู่ยอดไลค์หลายที่สุดไผตอบได้
โซพนะ
ฮะ
โซพนะ
เจ้ายกมือที่เขาจะตอบได้ ยกมือขึ้น ซื้อจากไหน
ชื่อโซพนะ
โอ้น้องโสภณาดังแห้งเด้อนี่เด้อนี่ เอฟ ซี เจ้านี่เอาไปห้าพัน บาทนี้มีผู้หนึ่งอีกตอนเราเห็นว่าสวัสดีครับผม ใครตอบได้
เด็กคือ
มอนะ มอได้ยกมือเอา
คอย
ซื้อจากไหน
เด็กคือ
เบเกอร์มาว่าเบเกอร์ดอกเบเกอร์ดี เอฟ ซี เจ้านี่เอาไปอีกห้าพัน บาทนี้มอนะผู้เดียวบ่ก่อนที่ถามว่าเบิดในลาวนี่ผู้ใดสากไผ่เก่งกว่าหมู่
เจ้า
<laughs> จะเคยเห็นบ่
เออ
จะเห็นอยู่ไส ฮะ เห็นใส่เห็นใน TikTok บ่
ดูคลิป
<laughs> มอนี่ว่าดูคลิปมอนี่ว่าเอาไปห้าพัน พี่น้อง ชัตเตอร์ชัตเตอร์พูดมักนั่งอยู่พูดเฮ้ยมาดิเพิ่งมักนั่งอยู่หัน เสือกับพนุ่งมานี่คอยถามเจ้า เจ้าเคยเบิ่งบน TikTok เจ้าเคยเคยเคยเห็นเจ้าหูซื้อยังไงใน TikTok กันเอา หูซื้อไผ ไผแน่ไผเจ้าเคยเบิ่งคนคนดังๆเจ้าเคยเบิ่งมีไผแน่ ซื้อจะไหนเอา
เด็กคือ
โอ้บอดี้ เอฟ ซี เบเกอร์เด้อพี่น้องเบเกอร์เบเกอร์เอาไปหาพัน เอาพี่น้องถือว่าเด็กหน่อยเขามาขอเงินข่อยซื้อขนมนอกกะ เฮ็ดเล่นๆเขาเขาถามเขาว่าผู้ใดแน่เขามักเบิ่ง แล้วก็บอกราคาทางเขาเขาก็บอกเองเขาเนาะผลกระตกพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะคลิปเอาสบายดีขอขอบใจทุกคนเฮ้ยขอบใจ เอฟ ซี แน่
ใจเด้อ
เออคอนเทนต์นี่ก็ถือว่ามาจากข่อยเอง <laughs> บ๊ายบายพี่น้องผลผล